สวัสดีครับ อันนี้ผมมาถ่ายงานให้ลูกค้าเบิ่งนะครับ อันนี้คือกรง เพนียด หนึ่งในห้าที่ผมเปิดรับงานเมื่อวานนี้เนาะครับ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ เปิดรับงานเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละครับ ผมออกมาถ่ายให้เบิ่งเลยนะครับ แบบให้เปรียบเทียบไปเลยบ่ผมบ่ปิดบังนะครับ ว่าเพนียดอันใดเป็นจั่งใดนะครับ ก็จะลองได้ประมาณนี้นะครับ เป็นค้อนยกสูงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่า ผมเปิดเผยเลยว่างานตัวใดมันสิซ้ำใดอะนะ มีอยู่ห้าอันนะครับ ที่ผมรับ เพราะว่าปกติผมบ่ค่อยรับงานนะครับ มันนั่น ผมบ่ค่อยได้เฮ็ด แล้วก็ผมต้องการงานที่อิสระเนาะครับ เฮ็ดแล้วจั่งเอาลงขายเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมมีอก ตอนนี้ผมมีอกพอดีอยู่ห้าอันนะ มันก็เลยได้รับสองอันแล้วก็เลยมาเปิด รับหาคนเลยนะ เปิดรับแค่นี้นะครับ ส่วนคิวต่อไปนะครับ คิวต่อไปเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่คิวที่สอง นี่ครับ ไม้ประดู่ก็จะผมก็จะเรียกมันก็จะ เป็นสีธรรมชาติเลยนะครับ ก็จะ ผมต้องผมต้องเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ส่วนไม้แดง ผมไม้แดงจะเฮ็ดยากกว่านะครับ ผมจะเอาไป ไปขัด ไปขัดแล้วก็ทาสี ไปขัดแล้วก็ทาแลกทาหยังให้มันเห็นลายไม้คักกว่านี้นะครับ เพราะว่าสดๆเนี่ยมันมันเบิ่งบ่งามผมก็เลยย้อมสี อันนี้มีรอยจุดตำหนิอยู่นิดนึงนะครับ ของไม้ประดู่ แต่บ่เป็นหยัง บ่หักนะครับ แต่ว่าลายนี้ก็ทรงงามอยู่มันตาหลาย อันนี้คือเพิ่นสั่งเข้ามาที่แรกเพิ่นก็เลยได้เลือกนะครับ สั่งก่อนก็เลยได้เลือกก่อนนะครับ แต่ว่างานทุกอันผมจะเฮ็ดให้มันสมดุลกันเนาะครับ อาจจะงานก็อาจจะดีกว่าตัวนี้ หรือว่าอาจจะบ่ดีเท่าตัวนี้ก็ได้นะครับ งานคิวต่อไปนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามเฮ็ดให้ใช้งานจริงเนาะครับ พวกไม้แดงเดี๋ยวผมจะขัดเทสีเฮ็ดหยัง ให้มันดูดีกว่านี้เนาะครับ ให้มีลายลวดลายไม้ลายหยัง แล้วก็ อาจจะเฮ็ดตาที่กว่านี้จักหน่อยก็ได้ หรือว่าอาจจะเฮ็ดใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็ได้จั่งซี้นะ ให้มันสูสีกับราคา ให้มันสูสีกับตัวนี้ ความงานความยากความง่ายนะ ก็สำหรับคิวต่อไปก็ใจเย็นๆเนาะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ฟ้าวเฮ็ด ให้มันแล้วฟ้าวเฮ็ดให้มันขาย ให้ได้ขายเร็วๆเนาะครับ เพราะว่าผม อันใดผมบ่ถูกใจผมก็แก้ไขอยู่หั่นล่ะครับ เพราะว่าผมตั้งใจเฮ็ดให้ คนได้ใช้กันซื่อๆนะครับ อันนี้คือรูปทรง ผมก็มี แนวมาฝากส่ำนี้เนาะครับเอามาให้ลูกค้าเบิ่งซื่อๆถ่ายให้เบิ่งนำล่ะครับบ่ได้ปิดบังปิดหยังดอก งานก็ผู้ใดสั่งมาก็ถ้าผมเฮ็ดแล้วแล้วส่งรูปไปให้เบิ่ง เอาบ่เอาก็ได้เนาะครับเพราะว่าเราบ่ได้ อันวางเงินจำนำกันนะวางเงินอันมัดจำกันนะ เฮ็ดแล้วแล้วเอาบ่เอาก็ได้จังซี่นะเดี๋ยวผมก็สิหาวิธีขายทางอื่นเนาะครับ คลิปนี้ผมก็สิจบคลิปไปเลยนะครับสวัสดีครับ